สวัสดีวันอังคารจ้ะ วันนี้บ้านน้าทำ ผัดเครื่องแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะ แบบหอมไปทั้งบ้านเลยหอมหน่อไม้ดอง แล้วก็ไข่ดาว วันนี้กินแค่นี้จ้า เดี๋ยวไงขอตัวไปกินก่อนโอเคสกู สวัสดีจ้ะ สวัสดี ตอนเย็นๆของวันที่ยี่สิบหกนะ อาทิตย์นี้เนี่ยนะทำงานกับ ที่งานประจำเนาะแผนกสูติ วันพุธกับวันพฤหัสเช้าวันศุกร์เนี่ยออกกะ ไม่ได้ทำอะไรแต่วันเสาร์เนี่ยมีนัดกับเพื่อน จริงๆแล้วอ่ะ นะมีนัดกับเพื่อนอ่ะตั้งแต่ตอน ก่อนกลับเมืองไทยแล้ว คือวันที่สอง น่าจะวันที่สองถ้าจำไม่ผิดวันที่สองเดือนกุมภาเนาะแต่ด้วยว่าน้าต้องกลับเมืองไทยกระทันหันนะเลยบอกกับเพื่อนว่า เอ่อ ยกเลิกนั้นไปก่อน ตอนนี้กลับมาแล้วนัดใหม่ ก็เลยเป็นวันที่หนึ่งเดือนมีนา ก็คือเราจะออกไปกินข้าวด้วยกันคือ น้อยครั้งมากนะที่น้าจะออกไปกินข้าวด้วยกันเป็นคู่ๆเลยไงอย่า ก็ประมาณปีละนะ ปีละหนึ่งถึงสองครั้ง หรือว่าไปบ้านเพื่อนเนี่ย อย่างบ้านเพื่อนที่เขามีบ้านอยู่ เป็นบ้านอ่ะเขาก็ชวนไป ปีละหนึ่งถึงสองครั้งเหมือนกัน ก็คือเพื่อนในกลุ่มเดียวกันเนี่ยจ้ะ เพื่อนที่เขามีเมียเป็นคนไทยนี่แหละเออ <sighs> ก็จะเป็นปิ้งย่างหน้าร้อนอย่าง เหมือน ทุกๆทีที่เห็นนั่นแหละนะ แต่มันจะเห็นน้อยหน่อยไงด้วยว่าแบบปีละหนึ่งถึงสองครั้ง การออกไปกินข้าวข้างนอกที่เป็นคู่ผัวคู่เมียเนี่ย ก็ปีละหนึ่ง ถึงสองครั้ง แต่ยังน้อยๆอ่ะหนึ่งครั้ง อ่ะ เดี๋ยวอีกสองนาทีรถเมล์นะจะมานะ พากันออกมากินข้าวกับเพื่อนจ้า อ๋อ Äter du inte mig? Var du snäll?
Nej.
Nej.
Johan älskar majs, men han vill inte.
Jo, jag gillar ju, alltså det är det bästa jag vet.
Ja, men, men, men det finns gränser.
Det är bara, det är bara för att jag ville vara snäll och ställa upp.
Jag öppnar färdig blod och äta
Är det någon annan som vill ha någon köttbit eller någonting annat så,
Ja, ja, jag älskar kött. Jag älskar kött.
så ja.
ของน้าเองอะยังไม่มา มาแล้วจ้า ของน้านะ ของน้าสองคนด้วยว่าก็บอกว่าสำหรับสองคน
Var är bestickan då? Där.
สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็นของวันที่สามนะ อืม น้าก็กำลังไปทำงานนะ วันที่วันที่สามวันจันทร์ใช่ไหมเออ วันที่หนึ่งที่ผ่านมาหวยไม่ถูก หมดไปหลายร้อยอยู่ <laughs> อ่ะ รออยู่ รอว่าเมื่อไหร่จะดวงเฮงๆกับเขาบ้างเดี๋ยวไปถูกหวยรวยเบอร์แล้วจะได้แบบย้ายกลับเมืองไทยแบบไม่ต้องคิดอะไรมากว่าเรามีเงินใช้ไง แล้วก็ไม่มีหนี้ไงนะ อ่ะ ยังไงก็แล้วแต่ อาทิตย์นี้ทำงานห้ากะจ้ะ ของแผนกสูตินะ ก็คือจันทร์อังคารแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ส่วนอาทิตย์หน้าเนี่ย จอง เอ่อทำงานไปแล้วของแผนกผู้สูงอายุ นะ หวังว่าอาทิตย์นี้การงานจะดีนะ เพราะอาทิตย์ ที่แล้วงานเยอะมาก ไปจะไปทำงานกัน เห็นเพื่อนที่ทำกะบ่ายเนี่ยเขาลงมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบ้านไปแล้วเนาะเขาบอกว่าข้างบนอ่ะค่อนข้างจะจะ โอเคอยู่งานไม่เยอะ แล้วดูกางเกงนะอย่างสกปรกไม่รู้เป็นไร สวัสดีตอนเช้าของวันที่สี่จ้ะ <laughs> เห็น background ข้างหลังก็รู้นะว่าน้าเนี่ยใกล้ถึงบ้านแล้ว เมื่อคืนงานอย่างเยอะอะ ตอนไปเริ่มงานใหม่ๆนะ มีแม่ที่มารอคลอดแค่สามคน แล้ว ก็เข้าเข้าเข้ามานะ จนว่าตอนนี้ตอนน้าเลิกงานเนี่ย เหลืออยู่ห้าคน อืม แต่ก็คือไอ้ที่ห้าคนที่เข้าเข้ามาเนี่ย คือเขาไปบ้างแล้วนะ ของน้าเองเนี่ยได้ ลูกชายสองคนแล้วก็ลูกสาวหนึ่งคน อืม คือทั้งคืนเนี่ย ในช่วงระยะเวลาที่ น้าทำงานเนี่ย สิบชั่วโมงใช่ไหม คลอดไปแปดคน อืม แต่วันนี้ของของเราก็มีพอดีพอดีนะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าน้อยซะจนเกินไปอะไรเงี้ย แบบ มีดีเลยทีเดียวแหละ อ่ะ เดี๋ยว ถึงบ้านแล้วหาอะไรกินได้ด้วยว่าเมื่อเช้า ไม่ได้มีเวลากินที่ที่ทำงานเลยอะ ข้าวต้มข้าวโอ๊กเนาะ พอน้าเลิกออกมา ข้าวโอ๊กหมดแล้วอะ อืม ก็เลยเดี๋ยวก็ไปกินขนมปังปิ้ง ทาแยมที่บ้าน แล้วก็กับน้ำผลไม้หรืออาจจะนม เอ่อ อะไรนะ เอ่อ น้ำเต้าหู้ เออ สักแก้วหนึ่ง แล้วก็นอนได้เลยเพื่อจะได้ว่ากลางวันจะได้ไม่หิวเนาะ สวัสดีตอนเช้าของที่ห้าจ้ะ อ่ะ เช้านี้ออกกะแล้วนะ เมื่อคืนเนี่ยได้อยู่ทำคลอดแต่เช้านี้เลยแหละ เพราะว่าคลอดตอน หกโมงยี่สิบสองเนาะ หกโมงเช้า หกโมงยี่สิบสองนาที ลืมเล่าว่าทำงานเมื่อวัน พุธใช่ไหม แล้วก็วันพฤหัสเมื่อกี้ เอ้ย ไม่ใช่สิ พูดผิดแล้ว เอ่อ นี่มันวัน วันพุธนี่หว่า เออ ทำงานวันจันทร์แล้วก็วันอังคารใช่ไหม วันจันทร์เนี่ยนะได้มา ได้อยู่ช่วยคลอด อยู่ในห้องคลอดเนี่ย สามคนใช่ไหม หนึ่งในสามเนี่ยเป็นคลอดในน้ำ ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี แล้วก็ เอ่อ ไม่มีการฉีกขาดอะไรใดๆเนาะ แล้วก็วันนี้เมื่อเช้าเนี่ยที่คลอดอีก ก็เป็นการคลอดในน้ำ คืออาทิตย์นี้มีคลอดในน้ำสองคนเลยอะ คือแบบ คลอดในน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะ แล้วทั้งสองคนที่ผ่านมา คือดีอะ ไม่มีตกเลือดหลังจากคลอดหรืออะไรเงี้ย ก็คือมีบ้างแต่ว่าน้อยไง อ่ะ แล้ววันนี้ดูสิอากาศ ขมุกขมัว แต่หลังไงขมุกขมัวนั้นน่ะเห็น เอ่ มีแดดบังเอาไว้อยู่ เอ่อ มีเมฆเนี่ยบังแดดเอาไว้อยู่นะ หวังว่ากลางวันคงจะมีแดด แต่ก็ช่างเถอะ มีหรือไม่มีก็เพราะน้าเนี่ยนอนนะ แต่เดี๋ยวว่าจะไปหาอัญญา เออ เพราะว่ายังไม่ได้ ไม่ได้เจอกันอาทิตย์หนึ่งแล้ว อ่ะ ไปดีกว่า คนเริ่มออกมาข้างนอกแล้ว มื้อเย็นของน้าวันนี้จะไก่ทอดกระเทียมพริกไทยเนาะ ผักแกล้มก็จะมีเป็นผักบรอกโคลี แล้วก็น้ำพริกตาแดง แบบเผ็ด อร่อยเชียวแหละ อันเนี้ย เจ้าเนี้ย เอ่อ แม่ของลูกสะใภ้เนี่ยเขาสั่งให้ตอนที่น้ากลับไปเมืองไทยเนาะ ได้เอามากันเนี่ยของเจ้าเนี้ย น้ำพริกเผาอ่ะ ไม่โฟกัสให้อีกล่ะ อืมอืม อืม อ่ะ ยังไงก็แล้วแต่เจ้านี้ อร่อยจ้ะ แล้วก็มีน้ำพริกอื่นๆด้วยนะ มันก็จะมี เอ่อ น้ำพริก ไม่ใช่สิ ปลาร้าสับ และอีกอันนึงน้ำพริกอะไรไม่รู้ที่น้าได้มา กิน กินหมดไปแล้วไง เหลือปลาร้าสับกับน้ำพริกเผาเนี่ย อร่อย เออ อีกอันน้ำพริกตาแดง อ่ะ <laughs> ไปจ้ะ ไปทำงานกัน เออ จริงๆแล้วเนี่ยนะ จะต้องได้หยุดวันนี้ใช่ไหม วันนี้กับวันพรุ่งนี้ แต่ทีเนี้ยระหว่างที่น้านอนกลางวันเนี่ย น้ารู้อยู่แล้วแหละว่า เอ่อ กะของวันนี้เพื่อนที่ทำงานน่ะ เขา มีอยู่หนึ่งคนของกลุ่มนี้เขาไม่สบาย แต่น้าก็ไม่คิดว่าเขาจะเขียนมาถามน้าไงว่าเธอไปทำงานวันนี้ได้ไหม แล้วให้ไปหยุดวันอาทิตย์แทน ซึ่ง น้าก็ถามว่า เออ ถ้าฉันเปลี่ยนกะเนี่ย หยุดวันอาทิตย์แล้วไปทำงานวันนี้แทนเนี่ย ฉันได้มีแบบว่า เอ่อ ได้เงินตรงส่วนที่ว่า เอ่อ เขาจะเรียกว่าไงอ่ะ เหมือนอย่างว่าถ้าเกิดว่าเรา โดนถามเรื่องเปลี่ยนกะ ภายในสิบวันอ่ะ แบบ เอ่อ ในสิบวันนั้นน่ะ เปลี่ยนกะ ระหว่างสิบวันนั้นน่ะ เปลี่ยนจากกะของน้าไปเป็นกะของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าที่ทำงานเป็นคนถามนะ ไม่ใช่เขาเปลี่ยนกะแลกกะกับเพื่อนเราเองนะ ถ้าที่ทำงานเป็นคนถามเนี่ย มันจะได้เงินตรง เอ่อ เราเปลี่ยนกะ เออ อะไรเงี้ย น้าเลยถามว่า แล้วฉันได้เงินตรงนี้หรือเปล่าล่ะ เพราะว่านี่มันอยู่ในระหว่างแค่สามวันไงใช่ไหม สามวันเปล่าวะ เอ้ย ไม่ใช่แต่วันนี้มันพุธ พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ห้าวัน เออ ก็เลยได้เงินตรงส่วนนี้ฉันบอก ฉันได้ ได้สิ เดี๋ยวฉันไปทำวันนี้ให้ แล้วฉันหยุดวันอาทิตย์นะ ก็เลยไปทำวันนี้แทนจ้ะ แล้วทีนี้ก็เท่ากับว่า น้าเนี่ย หยุดแค่วันพรุ่งนี้ วันพฤหัส วันพรุ่งนี้ วันพฤหัสวันเดียวเนาะ แล้วก็ทำงานศุกร์เสาร์ แล้วก็ออกกะเช้าวันอาทิตย์ ซึ่งก็คือก็โอเคอะ ไปทำงานกัน สวัสดีจ้ะสวัสดีกลางวันของวันที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่วันนี้วันพฤหัสนะ <laughs> เออหลงวันแล้ว เดี๋ยวไปเยี่ยมอันอัญญากันเมื่อเช้านี่ออกกะมาเนาะก็ได้นอนไปประมาณสักสองชั่วโมง โดยประมาณ เพราะว่าเดี๋ยวจะ บอกเดนนิสบอกลูกชายอยู่ว่าเดี๋ยวไปรับเขาตอนเขาเลิกงานเขาเลิกงานบ่ายสามไงตอนนี้มันบ่ายสองโมงครึ่งแล้วบอกให้ลูกสาวเออบอกให้ลูกสะใภ้เนี่ยทำ ขนมจีนเอ่อทำแกงเนื้อไว้ แต่ว่าเขาอะไม่มีกะทินะเลยบอกว่าต้มเนื้อใส่เครื่องแกงไว้ก่อนเดี๋ยวกะทิไปใส่ทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรแล้วน้าก็เอาเส้นขนมจีนเอาอะไรไปนะแต่เดี๋ยวว่าจะแวะไปซื้อผักไงอืม นี่จะเอาไปกินกับขนมจีนลมแรงมากหนาวมาก เออแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเราทำงานได้ลูกชาย ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก <laughs> ด้วยปากมดลูกนะนี่เป็นท้องสองเนาะปากมดลูกเขาเปิดแบบ เท่าไหร่อะห้าหก พอสักประมาณสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงผ่านไปเขาจะแบ่งคลอดไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำเพราะว่ากำลังรอรอหมอที่จะมาทำบล็อกหลังให้เขาอะ เพราะเขาอยากได้พอเขาบอกว่าเออเขาอยากได้บล็อกหลังนะเราก็ แบบ จองเลยนะ ว่าเดี๋ยวหมอจะมาหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันต้องใช้เวลารอไง สูงสุดสูงสุดที่หนึ่งชั่วโมงถ้าหนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วหมอยังไม่มา เราถึงมีสิทธิ์ที่จะโทรไปตามหมอได้ว่า เมื่อไหร่จะมาเออ ส่งคนอื่นมาได้ไหมเออผู้ป่วยฉันปวดมากนะหรืออะไรต่ออะไรเงี้ยพอหมอมาคือปากมดลูกเขาเปิดหมดแล้วคือ เอ่อหัวเด็กอะ อยู่ เอ่อเหนือปากช่องคลอดแค่ประมาณเซนเดียวเนี่ยแล้วทีนี้ความที่ว่าเป็น ลูกท้องสองไงถ้าแม่เบ่งเนี่ยหัวก็จะลงมาอยู่ ก็คือแบบทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก อ่ะไงก็แล้วแต่ไปกันดีกว่า
เอานับไหม เอาไปฮอนับ
วิดูฮอ เออไหนไหน
<laughs>
<laughs> ยักคอไหม
โตแล้วไม่ดูดนับแล้ว
เฮ้ยใครอ่ะ
กวา
อืม
Leta efter någonting att äta.
อืม
หิวนมอะ อืมยังไม่หอมเยอะ อืม
<laughs>
อ่า
นี่อโนก็ทำ
ครับ
ขนมจีนแกงเนื้อให้กินเนาะ
ฮะ ขี้เหรอ
ผัก
ขี้แล้วเอาอันนี้
ไข่ต้ม ขนมจีน
ป้า
ของแกรมเป็นไก่ทอดมีเฟรนช์ฟรายด้วยอืมไปไปดูแกงกันดีกว่า
โอ้
อัญญาไม่ว่างร้องเพลงอยู่ นี่แกงเนื้อหน่อไม้
Ja.
นี่เลยโอ้โห
ของหม้อไม่ค่อยงามเลยแม่
อืมไม่เป็นไร
อโนลืม
อ่ะ ไปกินกันดีกว่า นี่ ราดไปแล้วเป็นไง น่ากินไหมล่ะ เนื้อชิ้นใหญ่ๆกันเลยทีเดียว นี่ดูหนังกัน แวหน้าสอง บ้านลูกชาย ซื้อผ่านเน็ต ไม่ต้องไปดูที่โรง ในมันไม่ได้ห้อยอยู่ลาดได้เลยจ้ะ
Nej, men här, du har ju
มันที่ตั้งอะไรที่พูดดิ เปิดเสียงอีกหน่อยไม่ได้